สวัสดีค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรี ร่วมกันปลูกผักตีลังกา ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ขอเลือกแครอทหน่อย ขอเลือกคะน้าหน่อย
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ขอเลือกผักกาดหน่อย
สยามบรมราชกุมารี
ขอเลือกมะระหน่อย
ภายใต้แนวคิด จะพัฒนาใครเขาต้องพัฒนาเราก่อน และผู้นำต้องทำก่อน
ทำไมล่ะ
มีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ ผัก
ทำไมล่ะ
ปุ๋ยดิน ฟาง กระถาง ลวดแขวน แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด คัตเตอร์ และมีดค่ะ
ระเราหน่อย
การปลูกผักตีลังกานั้นจะมีขั้นตอนอย่างไร ตามไปดูกันเลย
เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม ทำไมล่ะ เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อย ทำไมล่ะ เพราะอยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย